รักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ออกมาอัปเดตนะครับกับข้าวจ้าวหอมมิ่งขวัญครับพร้อมเกี่ยวแล้วครับพี่น้องโอ้ย ฝนฟ้าก็มืดครึ้มมาครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็พร้อมเกี่ยวแล้วครับอู้ฝน ครับ สะออนครับ สะออนห่วงสะออนหมากสะออนเม็ดนะพี่น้องโอ้ยพวกนี้ โอ้ยโอ้ตายตายตายเป็นปุ่มเป็นปุ่มนี่ครับโอ้เนี่ย เขาหนาตึกเลยครับพี่น้องปีนี้เป็นหมากเป็นห่วงคักครับขนาดกระทบหนาวน้ำบ่พอใส่อยู่ช่วงหนึ่งความด้วยครับพี่น้อง หนูก็กินครับเดี๋ยวนี้หนูก็กำลังสางเฮือนครับหนูก็หลายครับ หนูก็กำลังรับประทานเหมือนกันครับตอนนี้ครับ หนูก็กำลังกินแสบกินนัวเฮือนครับสุดยอดเลยครับหนู หนูก็กำลังรับประทาน คุณครับเบื้องหุ่นมันยองลงเอาแบ่งปันกันไปครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดพันธุ์นะครับก็ยังว่ากันเข้ามาด้วยครับพี่น้องครับกับข้าวจ้าวหอมมิ่งขวัญครับ โอ้ยพี่น้อง ห่วงห่วงสะออนครับ